นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตอนนี้เวลา สิบหกยี่สิบสาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่นะฮะ สิบหกยี่สิบสาม ฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจัดงานปีใหม่ที่บ้านเพื่อนนะครับ อยู่โพนทองนะ อำเภอโพนทองเนี่ยก็จะห่างจาก บ้านเราประมาณ ห้าสิบ โล ประมาณนั้น นะ แล้วก็จะมีเพื่อนติดรถไปด้วยนะครับ คนหนึ่ง เเราจะไปรับเพื่อนก่อน อยู่ที่หน้าโรงเรียนรอบอนะฮะ โอเค เราจะไปรับเพื่อนที่หน้าโรงเรียนกันนะครับ แล้วก็จะไปโพนทองกันนะครับ โอเค โอเค ไปกัน นะครับ ตอนนี้เราก็นัดเพื่อนไว้ สิบหกครึ่งนะ ตอนนี้ก็ สิบหกครึ่งพอดีนะครับผม มา เดี๋ยวให้ดูเวลา จอดรอตรงนี้นะฮะ เป็นแลนด์มาร์คนะครับ ที่ใครเคยผ่านมาแล้วเอ็ดอาจจะเคยเห็นมุมนี้นะครับ รออยู่หน้าโรงเรียนเลย โอเค อันนี้เราก็มารับเพื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปโพนทองกันนะ ประมาณ ห้าสิบกิโลครับ ไป เราไปกันเลย Let's go ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท โพนทองนะ อยู่กับเพื่อนครับ วันนี้เรามาแวะซื้อของที่เซเว่นนิดหน่อยนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปบ้านเพื่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะได้ออกมาหรือเปล่า เราก็ซื้อของติดไม้ติดมือเข้าไปเล็กน้อยนะครับ ไป ไปบ้านเพื่อนกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับ เราอยู่กับ ทีมนะ เนี่ยกำลังขนของลงกันอยู่ แล้วก็ภูผาเจ้าของบ้าน อยู่นู่น เดี๋ยว ดูซิ เดี๋ยววันนี้เราปาร์ตี้ริมสระครับ ดูเสีย ดูเสีย
ไอ้เหี้ยฝุ่นสวนต่อ
อืม
เอ้ยแต่น้ำใสน้ำใส
เอ่อ ถ้าเราจะรีรันน้ำใหม่ใช้เวลานานนะครับ เพื่อนผมมาคบกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังสุมหัวกันตรวจ เอ ที เค กันอยู่นะครับ โอเค หนึ่ง สอง อันนี้กำลังครับ เพิ่งดินไปเมื่อกี้
อ้าว
อันนี้ลบแล้ว ลบแล้ว ตัวตู้ตรวจมา
ไม่ไม่ไปตู้ตรวจมาแต่ไม่ได้บอกว่าบวกหรือลบ
อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
ไม่เป็นไรคิดบอกไว้เพื่อนเอา
โอเค นะครับ นี่นะครับ ลบ ลบ ลบนะครับ โอเค วันนี้
โอเคเปิดหน้ากากได้
เปิดหน้ากากแล้ว เอ้ย ไม่ใช่แล้ว แล้วก็ต้องเซฟไปก่อนนะครับผม
อ่าเราต้อง
ไม่เราต้อง save
เสียบ
แล้วเดินเดินเดินเล่นเหรอ
โอเค
แล้ว
ไป ตั้ง เริ่มแล้ว อันนี้เป็น setup ของเราวันนี้นะครับ
ปรับสายกีตาร์
ไฟสองจุด
ที่บอกเอ อกูจะบอกสายกีตาร์ กูจะบอกสายกีตาร์
อันนี้ อันนี้ อันนี้กำลังปรับ ปรับสายอยู่นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนสายใหม่ฮะ กีตาร์สายขาดอะ
มีมีสบู่กับแอลกอฮอล์ไหม
จะกระชับมือก่อนเข้าห้องผ่าตัดเลย
หอมจริง
มันคืออะไร
มันหอมดี
แต่ไม่ได้พูดเลยนะคิวคือช่วงหนึ่ง มีหมอหลอกให้ว่าสั่งให้ไอฮิบิสครับ แล้วก็ไม่มาเอา มันจะหมดอายุแล้วก็มาล้างมือที่บ้าน <laughs> เอ่อก่อนจะปิ้งไก่กูขอล้างมือแบบห้องผ่าตัดก่อนนะครับ
โอ้โหโคตรเวอร์เลย
หอมจริง
นี่อันนี้คือสองอันหรืออันเดียว
ๆมีมีกัน
มีอีกจานหนึ่ง
ยาวๆนะครับยาวๆมีเหมียว
พ่อแม่คิวมานะเราต้องคีบน้ำแข็งให้พ่อกับแม่คิว เออพวกเราเนี่ยไม่ถือกันหรอกแต่ว่าว่าเรารับแขกไง อันนี้ไปคีบน้ำแข็งนะเดี๋ยวคีบเนื้อเราเอาอันเหล็กๆมันก็พอ
อ้าวเฮีย
อ้าวเฮียคุยกินเหมือนกันเลย
กูยังไม่กินเลยนี่หว่า
อยู่นี่อยู่นี่ข้างล่างข้างล่าง
ไหนดีนะ เฮีย ไม่ได้
มาแล้วเหรอ
โอ้เชิญคุณพ่อคุณแม่นั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อไปเอามาอีก
สวัสดีครับ
เชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลย
โอ้ยรถจอดอยู่ข้างหลัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
ครับ ก็เป็นบรรยากาศดีแถวของอยู่เนี่ย
ตาคุณพ่อมา
สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วเหรอคะ มาแล้วค่ะ มาถึง
เกรงใจอยู่ครับเพราะเป็นคนกาฬสินธุ์ก็เลยเกรงใจมาอยู่ ไม่ได้ตรวจ เอ ที เค มาแล้ว
มาเรียบร้อยเลย
ทั้งสามคน
ถึงบ้านแต่ตรวจ เอ ที เค ก่อนเลย จะนอนเต็นท์เลย อุ่นดีแต่แล้ววันนี้
นอนเลยครับ
โอ้มันยังเหลือ
มาแล้ว โอ้ ซิมิลันแล้วไหม
ใครจะกิน
ซิมิลันไหม
พ่อจะงานของ
บอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อ
เอาอะไร
ผมไม่น้ำเสนอจะบอก
อ่านี่
ที่
โอ้ยระวังระวัง
เจ็ดปีสี่ปีครับ
ป้าที่ต้อง
งัดมากแต่ว่าลูกเขาสนใจ
เขากินอย่างมานะคะ
เยี่ยว
เดี๋ยวผมจัดหมอแป๊บนึง
ไม่ผสมนี่เลย ตอนนี้นะครับ ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ข้างหลังฮะห้องน้ำข้างหลัง
ไม่ใช่อ่าง
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ไปแช่
ตอนนี้
เออมันจะไปติดดาวอ่ะ
สองทุ่มสามสิบสี่นะครับ พักแล้วเบรกแรกเบรกแรก
เจ้าเด็กเห็น
เพราะว่า <laughs> แม่งเริ่มอิ่มแล้ว
ตัวนี้ก็ต้องเสีย
ลองเช็คลองเช็ค
ทำเป็นเสียงอะไรเนี่ย เยี่ยมไปยังวะเยี่ยมไปเกิดกูได้ดิฮะอะไรวะ อ้าวเดี๋ยวก่อนดิ
หลายคนเกินแต่ผมจำไม่ได้แล้ว มาลองไหมอันเนี้ย
อะไรวะ ลอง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  ยังไงวะ
ผมยังไม่หมดเลยสัส
หรือวะ ไม่กูจะลองเที่ยวนะ โคตรมั่วว่ะกูหาไอ้เหี้ย
ไม่ ใกล้เอาเดี๋ยวก็จบ
กูแม่งศูนย์หนึ่งแล้ว
ศูนย์ยี่อะไรนั่นนะ เฮ้ยศูนย์ เออศูนย์แล้วเนี่ยศูนย์แล้วเออมีมาแล้วมีมาแล้ว
อ่า นอนไอ้ดูพูดดิเขาจะจุดเหี้ยอะไรไหม
เฮ้ยจุดนี้
เดี๋ยวเอาพลุให้ดูนะคือคนจุดพลุเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่จุดว่ะ
เอียงนี่แต่ละคนนี่ฮะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น
กูก็ว่างั้นแหละ
อะไรสองพันยี่สิบสองมันเกิดอะไรขึ้น
ปีใหม่อุปทานหมู่
ปีใหม่อุปทานหมู่และจี้มือถือทุกคนนะครับงงเลย
ไอ้เหี้ยแมวมาได้ไง
ร้องเพลงไม่ได้ว่ะปวดเยี่ยว ห้องน้ำอยู่ไหนนะ
ข้างๆข้างๆ
ห้องน้ำข้างๆเพื่อน แชร์ก่อนก็ได้
โอเคนะครับเวลาตอนนี้ครับ
เออ
ยาวไปยาวไป
มาครับ
ทุกคนเล่นกับแมวฮะ
พี่มาอยู่เฉยๆไหม
หยุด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  โอเคนะครับตอนนี้
ยังมาไม่ได้นะแต่เอา
ตีหนึ่งสามสิบเอ็ด
เอาไม้มา
โอเคเราย้ายที่นะครับ มาที่ริมสระนะครับ ริมสระว่ายน้ำนะครับ มีแมวน่ารักตัวหนึ่งนะครับมานั่งเฝ้าเพื่อนเราครับผม โอเค สวัสดีครับตอนนี้ก็ ตีสามสิบหกนะ พอดีมีการย้ายไปห้องจากุชี่นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นนะฮะ เออของจริงไอ้สัตว์ เอาเหี้ยกางเกง เสื้อไหนวะ หาดิหาดิหาดิทีมหาดิกูจะ ฝากฝากฝากอะไรไหม ฝาก ใช่เซเว่น
ไม่รู้อ่ะไม่รู้จะซื้ออะไร
นี่เป็นเวลาตีสี่เท่าไหร่ทีมโชว์เวลาดิ ตีสี่เท่าไหร่โฟกัสสามสิบสองครับผม ตอนนี้เอาเต็นท์มาข้างนอกฮะ กระบะกลายเป็นที่ตากผ้าครับ เดี๋ยวเราน่าจะก่อไฟทั้งคืนนะเพราะว่าอากาศเย็น
ไม่ไม่ได้เงาเว้ย
โอ้ยรอคนมาตอบเนี่ย
คนเมาหนึ่งอัตราไม่ใช่
ไม่ได้เมาเว้ย
จบ
ที่ต้องรู้